ราศีที่ในช่วงนี้เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นเวอร์ ฝันถึงเหตุการณ์แปลกประหลาด หูไวตาไวได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ได้แก่
ศาสตร์แห่งการพยากรณ์เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อส่วนบุคคล ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอความกรุณาในการใช้ถ้อยคำที่สุภาพในการติชมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ราศีที่ในช่วงนี้เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นเวอร์ ฝันถึงเหตุการณ์แปลกประหลาด หูไวตาไวได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ได้แก่ชาวราศีสิงห์และชาวราศีกุมค่ะ เรื่องนี้สามารถอ้างอิงได้ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ ว่าณขณะนี้ดาวเกต ดาวแห่งจิตวิญญาณธาตุ ดาวแห่งเทพเทวานฤมิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษา ได้โคจรอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดของดาวเกต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงทำให้ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ รวมไปถึงชาวราศีกุม ซึ่งเป็นมุมเล็ง มีอาการลางสังหรณ์แม่นเวอร์ sixth sense แรง หูไว ตาไว ได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน รวมถึงการฝันถึงเหตุการณ์แปลกประหลาด ได้เจอผู้คนที่เหมือนคุ้นเคย หรือได้ไปในสถานที่ที่เหมือนเคยไปมาก่อน เป็นเหตุการณ์เดจาวู ที่มาบอกแบบนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่ชาวราศีสิงห์และชาวราศีกุม จะได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม ทำบุญทำทาน สั่งสมบุญบารมี รวมไปถึงเพื่ออุทิศให้กับเทวดาประจำตัว บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณนะคะ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ เพื่อให้เกิดอานิสงส์เกื้อหนุนหนุนนำเกิดพลังบุญอันแรงกล้านะคะ ส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดี ด้วยความปรารถนาดีค่ะ